ที่ได้ไม่แยกสีไดอยู่นี่หุ้มวมได้หล่ะเพิ่นเสียเมื่อบวมกันน่าคพี่น้องเสียเม่าบวมกันเ้าแบบต้องเอาไปปนบบวมกันขเจ้านะครับนกขานนกขานนกครับนกครับอาการว่าเสียกินว่าบุ่มากนีพี่น้องบากนี่เสียอไกินวัวพี่น้องบางมาเนี่เสี่ได้กินว่างบ่งออการสิ้อยบก ได้กินนู่นผู้าเฟ่ได้กินนู่นะเอออาเอเอ่้าบเงแดดครับเียงแดดวอาช่องกี่พี่น้อาช่องีชดูอันนี้เลี้ยงไปมอี้ได้กิน่พี่น้องมาบมบได้กินว่าบพี่น้องบงมานี้สิบ่ได้กินบงบโอกาสสิอยบอ

กระดังเหรียงครับยางจังงยางสีโยนขี้างขี้อกระดังเหียงครับไปบุบมให้ยายเขียวกิน้าซองบวมไหมลูกเอาไปบวมก้อนข้าวเจาี้บมก้อนขาเจาสีเม้อไปบุวมมีจากากาิขี้ามอไปบวมก้อนนี่วมได้รละเพิ่นเสียมบวมก่อนนาพี่น้องเสียมบวมก่อนเขาแบบต้องเอาไปกลบบวมก่อนข้าเจาครับนกขาน้กขาน้ขนครับน้ครับอากาศว่า เชียร้กินวะบุ๊บหมากนี่พี่น้องนี่กระตันลิ้งเอ้าค่ะขอบคุณค่ะบวกกับการโซ่ของวงขอบคุณเลยหลายจังนี่มาดียิ้มเต้นพวกพี่น้องลูกน้ำเดือดยิงแล้วพี่น้องทีนึงยิงแล้วยิ่งแล้วอันนี้ยื้อเอาเด้อโอู้นั่นเยืองหลอดพี่น้องนั่นเยืองแล้วเยืองแล้วเรากัดเสียวไป ตเอาของนอกค้างก่อนพี่น้องเอามาของนอกก่อนไม่หยุดมาอันดี้มีเตะพวกพี่น้องลูกงานเดี๋ยยังแล้วพี่น้องเห็นกันยังแล้วยังแล้วอันนี้ยื้อเอาเด้อเอาไปบ่มกอนขจัดสีบ่มกอนขจัดสีอามอไปบ่มมีจากประกาศเตือสีอมอไปบ่มกองนี่บางนี่จะได้กินว่าพี่น้องมมบบได้กินว่าหมูพี่น้อง บังมานี่สิบไ่ได้กินบังบังออกากาสิจอยแบบวม้มเลยหรอละคนเสียมั้งวุมกวนนอกพี่น้องเสียมั้งวุ้มกวนเขาแบบตกบางนี่สิได้กินว่าพี่น้องมไม่ได้กินว่าบูพพี่น้องบังมานี่สิบไ่ได้กินบังบังออกากาสิจอยแบบวังไปสาดพี่สาดน้องไมเนี่ยินบ่พี่น้องเห็นบ่ ไดกินด้นโอ้เ่ด้กิน้อโออออขี่ยไปต้เอาวะั้มข้างนอกก่อนั้ขับออกมงุดหงิดโอ้ต่นลนี่ได้ม่ไ้สิได้เรอนี่อืข้างนอกก่อนงั้นับออกมดหโอ้นั่นเลี้ยงหั้องนอั่นเงแล้วเงแล้วเรากัดเสียวไป มึงจะเอาของน่อทางพี่น้องเอามาของน่อนมองไปสักพี่สักน้องไมเนี่พองพี่น้องเห็นมั้บุ๊ดีอาการถืว่าตายองครับแม่งแบบฟองแบบองยังแบบพี่น้องเลีกยงอยาพดับเิมพี่น้องพอดีห้าปนีนี้พีไม่อยกมาหมาพี่เีแต่พวพี่น้องลู้น้ำเดือดยังแล้วพี่น้องมัน เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วอันนี้ยื้อเอาเด้อเอาไปเอาไปเอาไปเฟิลไม่ถือวะนี่เบก่อนในเบก่อนโอ้ยวิ่งมิดตันนั่นดูหลังงามบะสนุกอันนี้ถ้าสนุกครับผมมองสนุกวบในถูกละเพิ่นเสียมุกบมก่อนน่าพี่น้องเสียมุกบมก่อนเขาแบบต้องเอาไปกลบบมก่อนข้าเจาะนะครับนกขนกขนกขนครับนครับอาการว่าเสียกินง่ะบุ๊มหมากมีพี่น้อง นี่กรทียเหลียงเอาค่ะขอบคุณค่ะอกอากาโของคุณหลายๆจ้าแมลงศิริไดตะก้อกับบมี่อ้ได้เลยมกาสิษาภาษพี่น้องเด้อเนาะโอ้ย สิ่ re, ่ได้ดึงมอาไปค้อนบวมก้อนข้าเจ si ้าเนะครับนกขาน้กขานขนะครับนะครับอาการว่าเสียกินว่าปุ๊บอ่ะีพี่น้องบวดีอาการถือว่าตายบบวงครแบวงบวงเหลืองบะพี่น้องเอเติมเพิ่ขับเพี่น้องขี้ี่ห้านีเ่งเลดีห้าองวางไหมลูองว่างไหมลูด้เลี้ยงแน่ดูคนี้ก็เลี้ยงไฟเว้ยหมาหันเอาลุงโูหันเพื่อเป็นเสียงเลี้ยงแล้ว จ้องหายยจ่อยกันแต่ว่าขันว่าไปบ่มกับควันจ๋ะพี่น้องเนี่ัจอันนี้ก็เป็นเลี้ยงเด็กบางนีจะไ้กินว่าพน้อแมามได้กินว่าหมพี่น้องเบังมานี่สิบ่ได้กินบ้งบ้งโอกาสช่วยยนี่หฮ้่นมอ้ยอมกัดมาตอนนเอาเชียวนานล้งไห้อือหาอีกหาอีก้มานี่เลี้ยงไปด โอ้ยนั่นเหลืองหลอพี่น้องนั่นเหลืองแล้วเหลืองแล้วเรากัดเสียวไปรมต่อของหมอทั้งอนพี่น้องเอาลงของห่อคนทั้พี่น้องมาเกียวหมาก้นก็สิไดยบริการบรรลุถ่ายอาการเป็นผู้ทำครับอย่าบังยีงยังพี่น้องงางบ่งาับ่ ดีนไ้อลูกน้ำดอดยังเดาพี่น้องเห็นหมยลยเีล้วอันนี้ยือเอาเด้อบุ๊ดีอากาศถันตายกวองครับแดดแบงังยังแบบพี่น้องเดยเดัดขับเด้อพี่น้องกัปนี้งแล้วกดดับยังแดดเบี่แดด อันนี้เลียงไปเลียงแดดครับเลียงแดดาช่องพี่พี่น้องมาช่องดีลองดูอันนี้เลียงไปมางนี่จะได้กินว่าพี่น้องมาได้กินว่าบูพพี่น้องเบิางมานี่สิบ่ได้กินเบางบางโอกาสช่วยบอกโอ้ยนั่นเลียงหล่อพี่น้องนั่นเลียงแล้วเดียงแล้วรอกัดเสียวไป วงมุกต้องเอาของน่อทั้งก่อนพี่น้องเอามาของนอกก่อนสงวงไม้ลูกพี่น้องสงวงไม้ด้กมันกดได้เลี้ยงแน่ดูค่ะนี้ก็เลี้ยงแค่เว้หมาว่าหันเอาลุงครูหันเพื่อเป็นเสียงเลี้ยงแล้วเอาไปบ่มก้อนขจจสิบ่มกกอนขจจศิ่งมอไปบ่มีจักประกาศฤิ์ศิ่งมอไปบ่มก้อนนี่บางนี่จะได้กินว่าขึ้นมาแบบแบบแบบได้กินว่าหมูพี่น้อง บังมานีสิบ่ได้กินบังบังออกาสสิจอยบานี่สิได้กินว่พี่น้องมทมาได้กินว่าบูพพี่น้องบังมานีสิบ่ได้กินบังบังออกาสสิจอยนี่แฮะพี่น้องเลยงคนซยอา้ยอมกัดมาพ่นเอาเิียวนานรางไหม่อือวหาอีกหาอีกโอมานีเลี้ยงไปโอ้ยดีมากบ่ดีเอากัดสิาตายมวงคบแี่ออกวางวางลพี่น้องเี้ับเ้อพี่ ก็ pues you know, Now, you know, 8, 8. Nah ีาปะนี่ังก็สีานี่้ยัแคนซ้อน้ยอมกัดมาพอนะเอาเชียวนั่นังไปอือห้าอีกหาอีกเอาหมานีเลี้ยงไปเว้ยแก้วเออกํลังเลี้ยงครับยงจงงียยอยังซื้อกํลังเลี้ยงครับไปวบุัมให้เายเียวิาซองบังไม่รู้ออนั่นเลี้ยงหลอด้างนั่นเลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วกัดเสียวไป เอกของนน่อทางก่นพี่หน้องเอามาของนอก่อนเอาของนอก่อนเนี่คบกห่งี่หักเลยตว่าจ้องหายันจะง่อยกนตวขัวาไปบ่มกับในวันจ๋พี่หน้องนวันจอันนี้ก็เป็นยังเดียบแจ๋วนะเอกระังเลี้ยงครับยันยางยยิยุ้งชี้ยี้้กระังเลี้ยงรับไปบ่มห้ยเขียวกันขาสรองบ่งไมู่้ ไปบ่มคอนขจ้าสีบ่มคอนขจัดสีอมอไปบ่มมีจากปกาเตอสีมอไปบ่มคอนีเอาไปบ่ม้อนขเจ้าสีบ่มคอนขจ้าสีอมอไปบ่มมีจากปกาเตอสีมอไปบ่มคอนี